สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็น อี พี ที่สองของไพ่เล่าเรื่องกับมิลิน วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ชื่อว่าการงานและการเงินนะคะ เราสับไพ่แล้วเลือกไพ่ออกมาแล้วนะคะ โต๊ะอาจจะแคบไปนิด มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกคืออะไร มาพบกับใบแรกกันนะคะ เราได้ไพ่อะไรกัน มาดูกัน ว้าว The Emperor ไพ่จักรพรรดิขออนุญาตวางแป๊บนึง จะบอกว่าใครที่เข้ามาดูไพ่วันนี้นะคะ หรือเปิดมาเจอคลิปนี้ คลิปนี้เป็นของคุณละค่ะ เพราะคุณจูนพลังไพ่ติดนะคะ คุณเป็นคนที่มีพลังของผู้นำในตัวเอง มั่นคง มีกฎระเบียบ และมีแนวโน้มจะวางแผนเรื่องงานและการเงินอย่างจริงจัง ใครที่คิดอยากทำธุรกิจหรือขยับขยายตำแหน่งงานย้ายงาน ช่วงนี้บอกได้เลยค่ะ คือสัญญาณบวกเลยทีเดียวเลยนะคะ ตามมาด้วยใบที่สองนะคะ คืออะไร เราสับเอาไว้แล้วแหละ มาใบที่สอง High Pin High Priestess นะคะ สวยงามมาก หมายถึงคุณกำลังเข้าสู่ช่วงที่ต้องใช้ความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองทำ หรือใครที่ตกงานอาจมีคนแนะนำงานให้ หรือใครที่ได้งานแล้วอ่ะ ก็จะมีคนสอนงานให้ด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการวางแผนวางรากฐานได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ไพ่ใบที่สามนะคะ ที่เราเปิดมาได้ก็คือ Two of Cups นะคะ เป็นสัญญาณของการมีคนจับมือร่วมทางด้านการงานหรือการเงิน อาจเป็น partner ลูกค้าหรือแม้แต่คนที่สนับสนุนอยู่ข้างหลังคุณ แล้วมาเจอกับไพ่ต่อไปค่ะ ไพ่ใบที่สี่ Magician โอ้โห ว้าว ว้าวว้าวเลยขอว้าวว้าวหลายหลายหลายว้าวเลย ประกอบด้วยไพ่สุดท้ายก็คือ High Pin นะคะ เอาละค่ะ เลยจะบอกว่าสุดยอดมากเลยค่ะ ไพ่สองใบนี้ พูดถึงพลังงานความรู้ความเชื่อมั่น ไพ่แอบบอกว่าคุณมีความสามารถที่เริ่มสิ่งใหม่ๆ มีเสน่ห์ในการเจรจาและมีเซนส์ในการตัดสินใจในเรื่องของการงานและการเงิน แต่สิ่งที่ซ่อนเอาไว้มาดูไพ่ใต้สำรับกันนะคะ ว่าคืออะไร โอ้โห นี่นะคะ ไพ่ใต้สำรับ ไพ่ใต้สำรับก็คือ บางคนอาจจะตกใจ แต่ไม่ต้องไปตกใจนะคะ The Death ค่ะ ออกมานี่ไม่ใช่สิ่งไม่ดีเสมอไปนะคะ เขามาบอกว่า คุณที่มาเจอกับคลิปนี้และดูให้จบ เขาบอกกับคุณว่าถึงเวลาเปลี่ยนผ่านชีวิตคุณแล้วค่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่างานเดิมเงินเดิมมันตัน ไพ่บอกให้คุณกล้าตัดกล้าเปลี่ยน เพราะบางอย่างอาจมีบางอย่างที่รอคุณอยู่ ใครกำลังอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนสายงานหรือปรับโฟกัสเรื่องการงานการเงิน ไพ่อะสนับสนุนค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ วางแผนก่อน ก่อนที่จะทำอะไร ถ้าใคร เอ่อตกงานอยู่กำลังรอเรียกตัวอยู่ไพ่ชุดนี้กำลังบอกว่า งานที่คุณรอกำลังมาแน่นอน แต่คุณต้องอดทนรออีกนิดนึง ช่วงนี้นะคะ คุณลองหากิจกรรมทำหางานเสริมทำไปก่อน ไม่ให้ใจว้าวุ่นคิดมากเพราะไพ่ใต้สำรับอ่ะคือเดทมันคือการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ งานเก่าที่ออกมาหรือหายไปแล้วกำลังจะเปิดทางให้งานใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาค่ะ ลองหยิบความสามารถที่คุณมีเอาออกมา ขายของออนไลน์ดูถ้าบอกไม่รู้จะขายอะไรลองดูรอบๆตัวว่าเราถนัดอะไร ไพ่ Emperor บวกไพ่ High Priestess นะคะสองใบนี้คือ รองานราชการ ที่เกี่ยวกับระบบระเบียบหน่วยงานรัฐ หรือองค์กรใหญ่ๆ คุณมีสิทธิ์ได้งานนี้แน่แน่นอนค่ะ รอผลอยู่นะ ถ้ารอผลน่ะได้แน่นอน ใครยังไม่มีงานลองหางานอะไรทำ ไม่ลงมือทำความสามารถ ความสำเร็จก็ไม่เกิด จะทำอะไรวางแผนดีๆก่อน ถ้าระยะถ้าถามว่าระยะช่วงไหนจะได้งานหรอ สำหรับใครที่ตกงานรองาน ที่สมัครเอาไว้อะเขาจะติดต่อมาภายใน หนึ่งถึงสอง เดือน คุณจะได้รับข่าวดี การรออาจจะมีใครแนะนำให้คุณไปลองสมัครงานดู หรือหน่วยงานที่คุณสมัครไว้จะติดต่อกลับมาภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนแน่นอนค่ะ ไพ่แนะนำนะคะ ช่วงนี้ไพ่แนะนำอะไรบ้างเรามาเปิดดูกัน อืม ว้าว ใบแรก เห็นไหมคะ ผจญภัยนะคะ ขออนุญาตวางตรงนี้นี่ ขอเอาเอานี้ออกออกก่อนได้ไหมอืม ขอออกก่อนเนาะ จะได้เห็นกันชัดๆ เอ่อ ไพ่ใบแรกคือผจญภัยนะคะ ช่วงนี้คุณอาจต้องผจญภัยกับเส้นทางใหม่ๆ ในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมที่ไม่เคยทำมาก่อนหรือการเปลี่ยนแวดดูแวดวงจากที่เคยอยู่ ไพ่ The Magician ก็บอกแล้วเมื่อกี้บวกกับ Death สะท้อนชัดเจนกับไพ่ใบแนะนำเลยเนี่ยว่าความกล้า จะพาคุณเริ่มต้นใหม่ เอ่อ Magician เป็นไพ่เบอร์ หนึ่งหรือเปล่าเบอร์เบอร์ศูนย์นี่ก็ศูนย์เหมือนกัน <laughs> จะพาไปเจอกับสิ่งที่คุณถนัดจริงๆ มาต่อกันที่ไพ่ใบที่สองกันนะคะ ที่เราเปิดได้ โอ้โห เขามาเตือนชัดเจนเลยไพ่หมายเลขสิบสี่ ชัดเจนเลยเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้ออกมาแบบสองอันเลยนะไพ่ใบใหญ่อะสองอันเลย สำคัญมากจริงๆเลยไพ่ไพ่สามใบเนี้ย เพราะว่าไพ่ที่เปิดมาจาก จากผ้าใบที่แล้วอะ ได้ High Priestess กับ High Priestess กับเอ่อ The Hierophant ไพ่แนะนำสอสอดคล้องกับสองใบเมื่อกี้ก็คือสมาธิ คุณลองทำจิตให้นิ่งสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิ หรือทำจิตใจให้นิ่ง อย่าคิดมากและลองถามใจตัวเองดู ลองฟังจากเสียงในใจดูว่า เออคุณจะควรทำยังไงต่อ อย่าไปฟังคนอื่นมาก แล้ว ถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่คุณอยากตื่นมาทำทุกวัน ไพ่แนะนำใบสุดท้ายนะคะไพ่ มันตรงกับชุดใหญ่จริงๆเนี่ยสามใบเนี่ยตรงกับชุดใหญ่จริงๆเราไม่ได้เลือกไพ่เราสับมาแล้ว อืมเป็น perfect นะคะก็เป็นอะไรที่เชี่ยวชาญ เออ ไพ่ใบนี้ก็คือ จะบอกยังไงอะมันตรงกับไพ่ห้าใบเมื่อกี้เลยอะเออ คุณไม่ต้องทำทุกอย่างเก่งที่สุดหรอกค่ะแต่ทำในสิ่งที่คุณถนัดและเชื่อมั่น ก็เปล่งประกายได้แล้วค่ะ ก่อนจะจบชุดนี้นะ มีแนะนำอาชีพเสริมให้กับคุณด้วย เออคุณรองานอยู่ใช่ไหมอยากได้งานเสริมอยากได้อะไรใหม่ๆใช่ไหมเรามีงานแนะนำนะแต่ไม่ได้พามาอะไรง่ายๆนะคือเราแค่แนะนำงานเสริมหรือว่าคนที่อยากได้งานเสริมเงินอยากได้เงินเพิ่ม ไพ่อะบอกว่า อย่ารออย่างเดียวลองเริ่มต้นสิ่งเล็กๆก่อนใครพูดเก่ง นะคะ ใครพูดเก่งทำอะไรเก่งเราแนะนำสอนพิเศษออนไลน์หรือไม่ก็รับติวพื้นฐานผ่านแอปขายของออนไลน์ใครมีเสื้อผ้าสวยๆเยอะแยะแต่ไม่ได้ใช้แล้วแทนที่จะเอาไปทิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่เอามาลองขายดูเป็นเป็นเสื้อผ้ามือสองเนาะแล้วแบบ ถ้าอยากหาเงินลองออนไลน์รูปแบบหนึ่งก็คือ เออเขาเรียกอะไร คุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองถ้าคุณจะขายเสื้อผ้าของคุณเองนะขายสินค้าของตัวคุณเองอะออกไปอะคุณต้องซื่อสัตย์กับตัวเองและจริงใจกับลูกค้าด้วยไม่ก็ขายแบบ pre-order ก็ได้เออ อันต่อไปก็คือเป็นงานฝีมือ งาน handmade เนี่ยถ้าใครเคยทำแล้วอะถอดใจรื้อไปแล้วอะกลับมาทำใหม่มันจะรุ่ง หรือถ้าใครพูดเก่งนะทำรีวิวสินค้ารับงานไลฟ์สดขายของมือสองได้นะคะไพ่บอกชัดมากเลย คุณไม่ต้องเป๊ะหรอกไม่ต้องเอาร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่จงเริ่มจากตรงที่คุณยืนอยู่ตรงนี้แหละ แล้วเส้นทางชีวิตไม่ได้สวยเสมอไปค่ะแต่คนที่กล้าทำกล้าลงมือ จะได้เห็น ปลายทางเสมอนะคะวันนี้ไม่ได้เพียงบอกสิ่งที่เกิดขึ้น แต่บอกได้ว่าคุณผ่านมันไปได้แน่นอน แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของไพ่เล่าเรื่องกับมิรินติดขัดอะไรบ้างก็ขออภัยนิดนึงเพราะว่ามันดึกแล้วด้วย อืมก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่ กดเข้ามาเจอกันนะคะ แล้วก็ฝากติดตามไพ่เล่าเรื่องกับมิลินไว้ด้วยนะคะ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ กับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ